อ่านะครับ อ่าลองดูต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ถามดีดีมากเลยนะว่า แต่ว่านะครับ อ่าสมมุตินะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าสูงกับ ภาพนี้คือเมื่อไหร่นะ อ่า เร็วๆนี้ด้วยนะ อ่า เร็วๆนี้นะครับ นี่ประมาณปีนี้นะยี่สิบสองนะครับ สังเกตนะ สิบปีมีครั้งเดียวนะ สิบปีมีครั้งเดียวที่ วี ไอ เอ็กซ์ เกินห้าสิบ ภาพนี้สไลด์แปดเก้านะครับ ต้องเกิดโควิดเนี่ย กับเกิด subprime สิบปีมีครั้งเดียวนะ เราจะรอไหมสิบปีมีครั้งเดียว หรือ บางคนรอไม่ไหวนะ แต่ผมบอกให้นะครับว่า ถ้าเกิดถ้ามีเงินนะ ถ้ามันเจออย่างนี้นะ ภาวะนั้นน่ากลัวมากนะ แต่น่ากลัวมากคืออะไรครับ น่ากลัวมากนั่นหมายถึงว่า มันใกล้ bottom มากอะ สังเกตนะ subprime เอ่ยโควิดเอ่ยทุกคนกลัวหมดนะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันสะท้อนเข้าไปในราคาหมด นะครับ ผมต้องบอกว่าถ้าเกิดเกินห้าสิบขึ้นมาเนี่ย ท่านดูได้เลยอะ แล้วปรากฏว่าถ้าเกิดเกินห้าสิบนะนะ มักจะไปต่ออะ คือมันจะแย่ลงไปแย่ลงไปเรื่อย แต่ไม่เป็นไรครับ คือ อ่าท่านดูต่อนะ เก้าเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด ตอนเกิด Asian Crisis อะตอนนั้นอยู่ประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบ นี่คือแหล่ง ตอนกำเนิด วี ไอ ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดใครจำได้ไหมครับ ที่ออกรายการ Business Model กับผมนะครับ อ่า นะครับ อ่า นะครับ ถึงบอกว่าในแต่ละ crisis เนี่ย มี opportunity อะนะครับ เพียงแต่สมองเราอะห้ามเสีย สมองเราห้ามเสียนะครับ อ่า อันนี้ก็คือผมให้ดู วี ไอ เอ็กซ์ นะครับ วี ไอ เอ็กซ์ นะครับว่า นะครับ แล้วผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่าตลาดยังหลาล้าอยู่อะตลาดยังไม่สะท้อนความเสี่ยง ลงทุนอย่าเต็มพอร์ต มี asset allocation นะครับ นะครับ เรื่อง fund flow ง่ายไหมครับ นี่สรุปง่ายๆเลยครับร้อยกับห้าสิบสไลด์เนี่ย ออกมาไฮไลท์ไม่กี่สไลด์นะครับ ไฮไลท์ไม่กี่ง่ายๆ ภาษาง่ายๆนะครับ นะครับ ถ้าจะเอาเจ๋งกว่านั้นอีกนะ เดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยนะครับ มันมีเรื่องค่าเงินด้วยนะครับ ค่าเงินนะครับ มีเรื่องของตัว household debt นะครับ อ่า household debt นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งนะครับ อ่า มันจะลิงก์กับ business model นิดหนึ่งนะครับ หลายท่านบอกว่าหนี้ครัวเรือนปัจจุบันของเราเนี่ย มันอยู่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย หนี้ครัวเรือนของเราอยู่แค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ท่านดูนะหนี้ครัวเรือนเรานะ อยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ทำไมอยู่ๆเนี่ยเราโผล่มาตรงนี้ได้อะ ยี่สิบ ปีผ่านมา อะไรทำให้ ท่านดูนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้ามีโดเรมอนตัวหนึ่งให้ท่านนะ กลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้ว ท่านจะลงทุน sector อะไรครับ เอาภาพ macro ดึงมันเป็นหุ้นนะครับ ถ้ามีโดเรมอนตัวหนึ่ง ให้ท่านกลับไป ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนที่ household debt เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะลงทุน sector อะไรครับ based on ข้อมูลนี้ว่า household debt เราอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านดูประเทศหนึ่งนะ จีน household debt เขาอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ sector นี้ในจีนอีกหน่อยก็จะดัง ถ้าว่าเราควรลงทุน sector อะไรครับ ที่ได้ประโยชน์จาก household debt ที่เพิ่มขึ้น ท่านสวมวิญญาณนักเศรษฐศาสตร์เลยครับ sector อะไรครับ Consumer Finance ท่านดูสิครับว่าระหว่าง ยี่สิบ ปีผ่านมา Consumer Finance น่ะราคาหุ้นขึ้นเท่าไหร่อะราคาหุ้นขึ้นเท่าไหร่อะครับ กี่เด้งอะอ่ะผมต้องบอกว่าจากภาพใหญ่ท่าน mapping ลงมาเป็น business model ได้เลยอะแล้วปรากฏว่าตอนนี้ทุกคนมาเล่น consumer finance หมดเลยนะ แล้วสุดท้ายพอ consumer finance กลายเป็นอะไรครับ แบงก์ชาติต้องมา curb curb ดอกเบี้ยใช่ไหมครับ curb อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มีการแข่งขันที่ดุนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกลายว่าไปลงทุนประเทศอื่นเลยครับ ที่ development อีกหน่อยก็ใกล้เคียงเรานะครับ ท่านเห็นคุณความดีของการศึกษา business model เอ้ยศึกษาภาพ macro fund flow business model ลิงก์กันหรือยังครับนะครับ เขาบอกงี้ครับว่า ให้ท่านไปไฮไลท์ก่อนนะครับ ไฮไลท์คืออาหารกลางวันนะครับ นะครับ ไม่ทราบมีคำถามไหมครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนไปไฮไลท์นะครับ มีมีไหมครับ ไม่มีคำถามเลยเหรอครับ ครับ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ย ถ้าว่า ถ้าว่า พี อี ถูกไหม ทำไม พี อี ถูก ท่านทราบไหม ตลาดหุ้นฮ่องกง พี อี ถูก เพราะว่าหุ้นในนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสถาบันการเงิน สังเกตไหมหุ้น เอช เอช บี ซี หุ้นอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในนั้นหมดเลย ฉะนั้นสถาบันการเงินมัน mature phase อะ ฉะนั้นนั่นคือเหตุผลทำไมตลาดหุ้นฮ่องกงเทรด พี อี สูงไม่ได้ เทรด พี อี สูงไม่ได้ไง มันก็จะเป็น sideway แบบนี้ ถามว่าถูกไหมถูกมาก ตลาดจีนน่าสนใจที่ว่าเขาจะ เขาจะ refresh economy ยังไง given ว่า given ว่า property เขามีปัญหานะ อ่าแต่สังเกต flow เข้าฮ่องกงน้อยนะ flow เข้าน้อยครับ ตอนนี้ตลาดเป็นดาวเด่นเนี่ย อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย ผมว่าปีหน้าไทยก็ดาวเด่นแหละ ดาวเด่นนะนะ ท่านจดไว้ได้นะครับ ถ้าผิดยังไงเนี่ย ถ้ามาเรียนซ้ำนะครับ <laughs> ไม่น่าผิดนะครับ ไม่น่าผิดนะครับ ดาวเด่นใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราเห็น energy transition เลยใช่ไหมครับ โอ้โห นี่น่าสนใจเลยนะ มีใครพูด เอ่อ ภาพนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วช่วงบ่ายเราก็จะเรียนกันนะครับว่าไอ้ S curve นะครับ แล้วก็ไอ้พวกเกี่ยวกับ เอ่อ energy transition ผมชอบพวก storage นะครับ เอ่อ ท่านเชื่อไหมครับว่า cloud data center ที่ เอ ดับเบิลยู เอส ลงอ่ะ เปลี่ยนโฉมการทำธุรกิจใหม่หมดเลยนะ ธุรกิจพวกนี้เปลี่ยนนะ หมายถึงว่า คือ เอส เอ็ม อี ก็ต้องเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนทุกอย่างอยู่บนคลาวด์ ทุกอย่างอยู่บนคลาวด์หมด เอ่อ ถ้าเกิดดูเทปผมนะ ผมว่าปีนี้จะเป็นปีสองปีเนี่ยจะเป็นปีของ Digital Transformation ครับ ซึ่งมันก็ outperform พอสมควรนะครับ ครับ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยจะเปลี่ยนยังไงนะครับ ผมกำลังทำบทวิจัยหนึ่งนะครับ ท่านต้องมาเรียน เอฟ บี ไอ ถึงจะรู้นะครับ ถึงต้องมารู้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยตกผลึกไม่ได้ แต่ว่า ผมเรียนได้อย่างหนึ่งนะครับว่า Energy Transition เปลี่ยน เห็นแน่นอน นะครับ ถามว่า Cloud Link กับ Energy Transition ไหม ลิงก์แน่นอน ลิงก์ครับ ลิงก์ เอฟ บี ไอ จะเปิดหรือเปล่าใช่ไหมครับ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ อาจารย์วีขายของหน่อยครับ อย่าให้ผมขายคนเดียวนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับ คือสนุกสนุกครับ เอฟ บี ไอ ก็เป็นอะไรที่ เอ่อ คนเรียนก็จะไปเรื่อยนะครับ คือหลับบ้างตื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ความรู้นะครับ ขึ้นอยู่ความรู้ตอนนั้นเนี่ย ผมได้อะไรมานะครับ ใครแล้ว สองปีแล้วก็ได้ตัว ฟอร์ส มานะครับ ได้ตัว เอ เอ ที นะครับ อ่า นะครับ แล้วแต่ละปีว่า เอ่อ คิดอะไรออกนะครับ คิดอะไรออกนะครับ อ่า แล้ว แล้วผมให้บางปีเนี่ยก็จะเจอว่า นะครับ อย่างปีนี้ผมก็บอกว่า บอกว่าอย่างนี้ครับว่า กาแฟเนี่ย อีกหน่อยจะแพงขึ้นมากนะ ท่านเชื่อประโยคนี้ไหม เพราะว่า ต้นสามปีที่ให้ดอกอ่ะ ให้ผลเนี่ยของกาแฟที่บราซิลอ่ะ ตายเกือบหมด ฉะนั้นกาแฟก็จะแพงขึ้น เอ่อ ผมยังไม่ดูราคา coffee นะ พวกโกโก้ ถ้าจะเป็น commodity ที่ผมลงอ่ะ ก็ลงตรงนี้ครับ ท่านจะเห็น asset class นะครับ วันนี้เราได้อะไรไปบ้างอ่ะ เราไล่ได้รู้ว่าปีหน้าเฟดเป็นไงนะครับ bond yield เป็นไง ทู เท็น เป็นยังไง อ่า นะครับ เรารู้ว่า ถ้า bond yield ลง พวกตราสารหนี้น่าจะเป็นไงนะครับ นะครับ ดูเหมือนง่ายใช่ไหม แล้ว แล้วก็ทราบตารางว่า สี่เดือนแรกเราควรลงอะไรนะครับ small cap ลงตัวไหน big cap ลงตัวไหนใช่ไหมครับ big cap ท่านดูดีๆนะครับ จะมีบางตัว outperform มากๆเลย นะครับ แต่ overall เนี่ยเฉลี่ยผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ เดือน นะครับ ถ้าไม่โดน tail risk นะครับ ถ้าปกติก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในสี่เดือนหลายท่านบอกว่ามันน้อยอ่ะนะครับ หลายท่านขอ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในต่อวันอะไรเงี้ยมัน <laughs> นะครับแต่ที่ผมบอกนะครับว่า มันต้องลิงก์กับ business model เพราะว่า บางช่วงตอนที่เราเรียนเนี่ย ตอนนั้นที่เราเรียน เค ซี อี กันนะครับ เรียนตัว Force เรียนตัว เอ ไอ ที กันเนี่ยมันก็เป็นหุ้นที่มันพลิกชะตาหลายหลาย พลิกชะตาชีวิตหลายท่าน พลิกชะตาชีวิตหลายท่านนะครับ มีครั้งหนึ่งเราเรียนไทยฟู้ดกรุ๊ปนะครับบาทหนึ่งไปเจ็ดบาทนะครับ ก็พลิกชะตาหลายท่านเหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่แต่ละช่วงจริงครับนะครับว่าเรามีชะตาต้องกันไหมนะครับ นะครับ ว่านะครับ นะครับอ่ะเราไปไฮไลท์ก่อนดีไหมนะครับแล้วค่อยมานะครับนะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ใน คอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหาการลงทุนตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะครับ